สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้รวบรวม 10 ที่เที่ยวอุทยานแห่งชาติ ในเขตภาคอีสานกันนะครับ ซึ่งแต่ละที่นอกจากจะมีความงดงามตามธรรมชาติกันแล้ว ยังงดงามไปด้วยแหล่งประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มชมความงดงาม 10 อุทยานแห่งชาติในเขตภาคอีสานกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 83 ของประเทศไทย อยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา มีเนื้อที่ทั้งหมด 81,250 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ และอำเภอน้ำขุ่น อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ราบสูงและเนินเขา มีผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์และเป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิดด้วย สิ่งหนึ่งที่มาที่นี่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือ เป็นที่ตั้งของโบราณสถานที่สำคัญ ทั้งผาหมออีแดง สถูปคู่ ปราสาทโดนตวน เขื่อนห้วยขนุน น้ำตกขุนศรีและถ้ำขุนศรี พิกัดคืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 9 อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ อุทยานแห่งชาติภูลังกา เป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมพื้นที่ของ2จังหวัดคือ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ไปจนถึงอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ภูมิประเทศเป็นภูเขาทับซ้อนกัน3ลูก มีเทือกเขาสลับซับซ้อนทอดยาวตามแนวแม่น้ำโขง และมีสภาพป่าที่สมบูรณ์และหลากหลายด้วย และแน่นอนว่าที่นี้เป็นต้นน้ำลำธารแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและพันไม้ มากมายหลายชนิดด้วยกัน ส่วนไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ตั้งแต่ถ้ำนาคา ถ้ำนาคี น้ำตกตาดโพ น้ำตกตาดขาม น้ำตกตาดวิมานทิพย์ น้ำตกกินรีเป็นต้น พิกัด ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม อันดับที่ 8 อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก จังหวัดสกลนคร อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กหรือภูผาเหล็ก สถานที่แห่งนี้อยู่บนความสูง 200-600 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีภูอ่างสอเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของภูผาเหล็ก โดยอยู่ที่ความสูง 695 เมตร รวมถึงเป็นต้นน้ำลำธารสายน้อยใหญ่ที่สำคัญอีกด้วย ทางแม่น้ำสงคราม ลำน้ำยาม ลำน้ำอูนเป็นต้น ซึ่งนอกจากธรรมชาติสวยๆแล้ว ก็ยังมีที่เที่ยวตามประวัติศาสตร์อีกด้วย คือภาพเขียนก้อนประวัติศาสตร์ผาผักหวาน ตั้งอยู่บนผนังหินอายุประมาณ 3,600 ปี ใครชอบเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ก็ตามพิกัดมาได้เลยนะครับ พิกัดก็คือบ้านท่าวัด ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมิ ถ้าพูดถึงที่เที่ยวทุ่งดอกกระเจียวที่แรกต้องนึกถึงคือ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ที่เป็นสถานที่ตั้งของธรรมชาติสวยๆแห่งนี้ โดยที่นี่จะมีทั้ง 3 ทุ่งด้วยกันนะครับ เราจะได้เห็นภาพสวยของดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วงบานสะพรั่ง ทั้งดอกใหญ่และดอกเล็ก ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวสด บวกกับบรรยากาศที่สดชื่นเย็นสบายอีกด้วย โดยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี จะเป็นฤดูกาลของการชมทุ่งดอกกระเจียวนั่นเอง บอกเลยว่าห้ามพลาด พิกัดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 6 อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ครอบคลุมขนาดใหญ่ และเป็นรอยต่อ 3 จังหวัดด้วยกันคือจังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย รวมถึงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายอีกด้วย ทั้งน้ำตกยูงทอง จุดชมวิวผาแดง น้ำตกตาดน้อยเป็นต้น รวมถึงมีเส้นทางเดินป่า ให้สายลุยรักการผจญภัย ไปเที่ยวลุยป่ากันอีกด้วย พิกัดคือ หมู่ที่ 2 บ้านสว่าง ตำบลนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อันดับที่ 5 อุทยานแห่งชาติน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อุทยานแห่งชาติน้ำพอง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นที่สายเที่ยวต้องไปสัมผัสกันให้ได้เลยทีเดียว เพราะนอกจากจะมีเทือกเขาที่สำคัญอย่างภูพานคำ ภูเม็งและภูผาคำ ภูผาแดง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารต่างๆ ทั้งลำน้ำพอง ลำน้ำเชิญและลำน้ำชี พวกเรายังสามารถเดินชมวิวสวยๆยามพระอาทิตย์ตกดิน รวมถึงเป็นหนึ่งในสถานที่ไม่กี่แห่งในประเทศไทย ที่สามารถเห็นทางช้างเผือกยามกลางคืนได้อีกด้วย สุดยอดขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้ว พิกัดตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 4 อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหาร อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ หรือที่เรียกสั้นๆกันว่า ภูผาเทิบนั้น เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมาย หลากหลายจุดด้วยกัน และแต่ละจุดไฮไลท์ทั้งหมด เป็นที่เที่ยวที่เกิดจากธรรมชาติสวยๆทั้งหมด ซึ่งมีความงดงามและแปลกตา รวมถึงมีความน่าสนใจอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือประติมากรรมกลุ่มหิน ที่เป็นความสวยงามจากธรรมชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหาร ที่สายเที่ยวไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด พิกัดที่ตั้ง 25 หมู่ 5 ตำบลนาสีนวล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร อันดับที่ 3 อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติผาแต้ม เป็นอุทยานลำดับที่ 74 ของประเทศไทย อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 212,500 ไร่ ครอบคลุมตั้งแต่อำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโพไซในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง ภูมิประเทศจะเป็นที่ราบสูงและเนินเขา ทำให้มีหน้าผาสูงชันหลายแห่งด้วยกัน ส่วนพืชพันธุ์ก็อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และสถานที่ท่องเที่ยวนั้น ถ้าพูดถึงหลายๆคนก็จะต้องรู้จักอย่างแน่นอน เพราะตั้งแต่เสาเฉลียง ผาโศก ผาชนะใด น้ำตกกวางโตน หินโยก ภูจอมก้อม เป็นต้น พิกัด ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 อุทยานแห่งชาติภูกระดึง จังหวัดเลย อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งสำหรับคนรักธรรมชาติและการเดินป่านั่นเอง เพราะเป็นภูที่มีความสูงประมาณ 400 ถึง 1,200 เมตร ด้านบนภูสามารถมานอนกางเต็นท์นอนพักแรมดูดาวได้เลย แต่ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็คือ การเดินชมธรรมชาติ เดินเที่ยวตามจุดต่างๆ อย่างผาลมสัก ผาหมากดูกสระอโนดาต น้ำตกวังกวางและอื่นๆนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นที่เที่ยวหน้าหนาวสำหรับสายลุย ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องได้พิชิตภูกระดึงให้ได้ พิกัดหมู่ที่ 1 บ้านสีฐานตำบลสีฐาน อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย อันดับที่ 1 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่เที่ยวธรรมชาติของภาคอีสาน ที่มีพื้นที่ครอบคลุมมากถึง 4 จังหวัดด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะมาเที่ยวฤดูไหนๆ ก็จะเจอแต่สีเขียวชอุ่มของป่าไม้ชุ่มฉ่ำ ทุ่งหญ้าเขียวขจีสดสวย โดยมีน้ำตกไหลกระทบหิน ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งป่านั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นแหล่งพักผ่อนทางธรรมชาติอย่างแท้จริง พิกัดตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และนี่ก็คือ 10 อุทยานแห่งชาติในเขตภาคอีสานที่ทุกท่านไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด ถ้ามีเวลาอย่าลืมไปเที่ยวชมกันให้ได้นะครับ เพราะแต่ละที่นั้นมีความงดงามและมีความเป็นธรรมชาติ มีผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์และเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านานาชนิดอีกด้วย ซึ่งไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ